stream อยู่แฟนเพจ teep two K ครับผม ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับ ใครที่สนใจรหัสเกมเนี่ยนะครับ ผมแนะนำเลยฟ้องช็อปบริการซื้อขาย ไอ ดี เกม rov รับประกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สนใจติดต่อ Facebook อิสาริยาพรมพลันนะครับ อย่าลืมเพิ่มเพื่อนก่อนทักแชทด้วยนะครับ เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ teep two K นะครับ วันนี้ตีก็จะมานำเสนอเป็นคลิปของ Last นั่นเองนะ และคลิปนี้เนี่ยต้องเรียกได้ว่าเป็น Last No หนึ่งของเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับ ก็จะมาดูความโหด ความแบบคือ poke skill แม่น combo skill การเดินเกมนะครับของเขาเนี่ยว่ามันจะเด็ดดวงขนาดไหนนะครับ <laughs> ก็จริงๆอ่ะคลิปนี้มันก็มาค่อนข้างที่จะนานแล้วแหละครับ แต่ก็ตีก็อยากมานำเสนอในการเดินเกมของเขาในการเล่นของเขานะในการแบบสไตล์สตรงสไตล์ของเขาอ่ะ คือเนี่ยในเซิร์ฟของเราเนี่ยมันเปิดให้ มันเปิดให้เขาเรียกว่าไง อ่า เปิดให้สุ่มนะครับ skin สีเขียวนี้นะใช่ไหมเขาก็เปิดให้เราสุ่มแล้วนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยสามารถไปสุ่มได้เลยนะ ก็ส่วนใครที่อยากดูคลิปตีเล่นลาสต่อเนี่ยนะครับ ก็ฝากกดไลค์คนละไลค์นะครับ คลิปนี้ตีขอแค่ห้าร้อยไลค์พอแล้วนะ <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจแหละนะครับ ไม่มีอะไรมากนะ ช็อตนี้เขาจะเป็นพวกช็อตไฮไลท์มีรีวงรีวิว skin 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 นะครับ อันนี้ก็ติดดวงเกิน flicker poke poke ไปอีกทางแต่ว่าไปได้อีกทางโหดเกิน นี่ไง โอ้โหต่อยธรรมดาก็ตายแล้วช็อตตะกี้แต่แบบเราต้องโชว์ skill play นะเราอุตส่าห์ฝึกเล่นมาเยอะอะไรแบบเนี้ย นี่ไงนะ combo flicker ไปดีครับ อันนี้จะเป็นฉากที่ไฮไลท์นะครับอันนี้จะเป็นพลังแฝงแล้วก็ rune นะครับ แล้วก็อ่าพลังแฝงเนี่ย มันจะเปลี่ยนนะครับ พลังแฝงจะไม่ใช่ เคียวนะครับ ก็เปลี่ยนจากเคียวเป็นแช่แข็งแหละนะครับสำหรับสีนี้ แล้วนี่จะเป็น item นะครับ จะเป็นโบเคนเออไม่ใช่โบเคนโบเคนเกี่ยวอะไรวะเนี่ยกับกับเวทโบเคนเกี่ยวอะไร ก็จะเป็น Boomstick แล้วก็นี่แหละครับผม item ก็จะประมาณนี้ แต่ว่าช่วง patch ปัจจุบันนี้เขาก็ออกเป็น Soul Scar เยอะนะครับ เป็นกันเวท เอ้ยเป็น อ่าตัดตัดเลือดนะครับ ตีก็แนะนำเป็นออกเป็น Soul Scar แทน เวทลมพายนะครับ ตายแล้วเนี่ย อุ้ย โดน passive ป่ะนะ โดน poke โดน skill สองไปนะ ก็สำหรับ combo ของลาสก็แนะนำให้ poke skill สองไปโดนก่อนนะ เพราะว่ามันจะได้เจาะเกราะเวทนะ เอ้ยไม่ใช่ดิ เออมันจะได้เจาะเกราะนะครับ แล้วเขาเราค่อยใช้พวก combo skill skill หนึ่งหรือ skill ultimate นะครับผม ค่อย combo skill ใส่นะ เพราะว่ามันก็จะได้โดนเนื้อเน้นๆเลยนะครับ ถ้าเรา poke skill สองโดนเนี่ย อันนี้ก็จะแอบเขินๆหน่อยนะครับ มันก็คนเราก็มีผิดพลาดกันบ้างนะ นี่ก็มาดูการเล่นของเขานะครับ อันนี้เขาก็ทำเลนล่างเลยนะ โอ้โหแต่กล้าเล่นจัดได้ด้วงอะไรกันครับเนี่ย ถ้าจะกล้าเล่นเล่นขนาดนี้นะ เฮ้ยเขาจะกะบับแดงเลยนะนะ <laughs> มี flicker นะครับ โอ้แต่ก็เรียบร้อยไปก่อนซุป นี่ครับเราก็มาดูการ flicker เข้าเลยเหรอ ulti ไม่โดนนะไม่เป็นไรครับ ผิดพลาดรอบสองก็มีกันเยอะแยะนะ <laughs> โอ้แล้วเจอเฮ้ย เรียบร้อยสิครับโดนขัดขนาดนี้ โดนหรือเปล่า passive มันนะ เรียบร้อย ตีได้ลองแกะอ่า skill การเล่นของพี่นุนุมาแล้วนะครับ ของนุนุถล่มโลกมาแล้วนะตีได้ลองดูคลิปหลายๆคลิปแล้วก็การเล่นของเขานะแล้วก็ไปดูสตรีมมิ่งที่เขาเล่นอ่ะตีได้ลองแกะการเล่นของเขามาแต่ว่าไม่ได้ละเอียดอะไรขนาดนั้นนะไม่ได้ละเอียดเท่าเจ้าตัวนะครับ เท่าที่ตีได้ไปดูของ นุนุถล่มโลกนะครับนะ ก็จะเป็นอ่า เขาจะชอบใช้ passive แล้วก็ใช้ skill สอง poke passive skill สอง passive skill สองนะครับ คือ passive มันต้องต้องรอประมาณห้าวิใช่ไหมครับแต่ว่า เขาเขารีด passive ออกมาเองในการต่อยครบสามครั้งนะครับต่อยหนึ่งทีสองทีแล้ว passive จะมาดอกที่สามนะครับแล้วเขาก็ poke ด้วย skill สอง อันนี้จะเป็นการใช้ skill นะครับเขาเรียกว่า combo skill มากกว่านะ แต่ตีมองว่าใช้กับอ่า ใช้กับแรดมวยไทยเนี่ยสวยนะรูปทรงมันสวยดีท่า <laughs> ท่ามันสวยดีนะ กูแต่ช็อตนี้ดีว่าคาเฟนี่ต้องตายอะเอาตรงๆเลย อุ้ย เสียดายแทนจริงๆอะน่าจะรอ carry กับเลนนะ ถ้าเป็นตีเนี่ยจะรอ carry กับเลนเพราะว่ายังไงมันต้องเล่นกับ ทำแนวนั้นอยู่แล้วอะครับ เคียร์นี้เขาก็ขึ้นมาเติมบนเนื่องจากบนโดนยำนะ ถ้ารวบโดนนี้น่าจะเจ็บกว่านี้นะ เผื่อๆตาย นี่ครับเคลียร์เคลียร์เดินเคลียร์เดินเนี่ยมันก็จะเป็นการเล่นที่ถูกวิธีและดีที่สุดแล้วเนี่ยสำหรับ mage นะครับเคลียร์เดินเคลียร์เดิน อุแต่ว่าแรดเขาเป็นแรดที่เดินเกมค่อนข้างที่จะไวออกมากเลยนะ แบบไวจริงๆอะ โดนนะเนี่ย โอ้โหบนเสียนั่นน่ะ คือแพนด้าเจอกับตัว สเปนพุทอย่างโอเมนเนี่ยมันก็จริงๆอาติมองว่าแพนด้าน่าจะแพ้แต่ด้วยที่ด้วงมันไปเติม damage ใส่อะนะครับมันก็เลยทำให้โอเมนเนี่ยแพ้ไป เอ้าเรียบร้อยฮะ ไม่ต้อง ulti เลยอะแน่นอนจริงเลย มั่นใจว่าด้วงจะตายอะครับคือตะกี้ด้วงมันบินแล้วอะเผลอๆบางคนเนี่ยคือ คือใช้ ulti นะครับ แต่ว่านี้เขา passive เอาอะ เสียงรถใครร้องแถวบ้านวะเนี่ยขออภัยด้วยนะครับถ้ามีเสียงรบกวนมานะ ulti fake นะครับอันนี้ เนี่ยครับ poke ไปเลยนะครับคือ poke โดนไม่โดนก็ poke ไปก่อนนะครับ อย่างน้อยก็ทำ damage อาจจะฟลุกไปโดนแบบแบบฟลุกๆอ่ะ นะครับก็ต่อยต่อยไปเถอะครับหน้าที่เรา poke อ่ะไอ้ stamina มันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นอ่ะไม่มี ulti นะเนี่ย โดนโดดตายปะเนี่ยตายแล้วเนี่ยเรียบร้อย ก็กดเกิดมานะครับโอ้แต่ว่าเอาไปสิบ kill แล้วนะคือเจ็ดนาทีสิบ kill อะครับคิดดูดิ <laughs> อันนี้เขาจะออกเป็นจอเกาะนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาจะออกเป็นจอเกาะชิ้นเล็กก่อนหรือเปล่านะครับมี ulti นั่นนะ เรียบร้อย ตะกี้เหมือนจะเป็นคาเฟนี่ที่ใช้ skill สองผิดนะครับแบบว่ารีบรีบใช้ skill สองเกินอันนี้ดักแน่เลย เรียบร้อยอุ้ยงัดไม่โดนแต่มี ulti นะ เอาเมดแทนเหรอ อือหือไม่ตายตายอยู่ตายอยู่ มองยังไงไม่ตายครับเนี่ย อันนี้ก็ดูไปแต่ก็เป็นการเก็บ Object เวทไปนะปกติ เสียกลางไปก็ป่าก็เล่นยากครับป่าที่โดนที่เสียกลางไปนะครับมันจะโดนเข้าป่าป่วนป่าโดนเก็บ Object ฟาร์มช้านะ เป็นเรื่องปกติแล้วนะครับเสียป้อมกลางไป ตัวที่โซนเลนกลางได้ดีๆเนี่ย จะเป็นดีแลกนะครับดีที่สุดเลยแหละตีมองว่าเป็นดีที่สุดเลยนะ การเลนกลางได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆมีทั้งโล่มีทั้ง skill เคลียร์ wave creep เร็วไง คือมันโอเคนะครับสำหรับดีแลก อันนี้ก็รอเคลียร์ wave เคลียร์ wave นะครับ แต่จริงๆตี๋มั่นใจว่าถ้า poke skill ใส่เตี่ยวเซียนก่อนนะ แล้วใช้ skill หนึ่งกับ ultimate เนี่ยเตี่ยวเซียนน่าจะตายนะเพราะว่า poke ไปแล้วเนี่ยเกาะมันจะหายใช่ไหมล่ะถ้าโดน damage หรือว่าโดนเราโจมตีไปเนี่ยเกาะเตี่ยวเซียนมันจะหาย แล้วเตี่ยวเซียนไม่ได้หนาไง ช็อตตะกี้นี้เตี่ยวเซียนก็เดินถูกแล้วล่ะครับที่เดินอ้อมไปหน่อย แต่จริงๆมันก็คงไม่มีคนเดินแหลมมาเลนนั้นอะ ถ้ามีนี่ก็คุณคิดอะไรอยู่อะไรประมาณนี้ อันนี้เราก็ดูไปนะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรเขาได้เป็นจอเกาะละ เป็น Staff of Nude ไปแล้วนะครับบอกเลยว่า poke ทีขี้ทะลักตูด นี่ไง poke แมนด้วยนะประเด็นโอ้โห combo มาแล้ว ก็ฮีโร่ในการ fight ค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะ เพราะทีมเขามีตัวล้วงเยอะเกิน มีตัวล้วงเยอะจริงๆแพนด้าก็ล้วงด้วงก็ล้วงซุปก็ล้วงได้นะครับ ไปไถข้างหลังเนี่ยไถมาให้เพื่อน จัดการคาป้อมอะไรแบบเนี้ย แต่ทีมของ Last ก็จะมี ซี ซี ค่อนข้างที่จะเยอะแหละนะครับ แค่เลตเตอร์ตัวเดียวก็ป่วนตายหาแล้วนะ เห็นไหมเข้ามาไม่ได้ทำอะไรหรอกครับแตกก่อน เกมจบแล้วเนี่ย โอ้โห มี flicker นะครับหนึ่งเขาจะรอ ulti หรือเปล่าหรือว่าเขาจะเข้าเลย โอ้แต่ก็ไม่ทันแล้วครับเดี๋ยวเซียนแตกก่อน แตกมีตัวเกิดมาสองตัว กดเกิดกับเกิดมา ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ เข้า Staff of Nude ก่อนดูดเลือดนะครับเวลนำพาย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับโอ้โหนี่ kill ไปครึ่งทีมเลย kill ไปสิบ สิบหก kill นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายเดี๋ยวพาไปดูดาวเขาเปิดไหมห้าสิบสี่ดาว